ก็สรุปก็คือถ้าเรา อันนี้ยังไม่ได้แบบมีการกรองน้ำมาก่อนเป็นครั้งแรกของเครื่องนี้ที่กำลังจะกรองน้ำแต่ถ้าเรากรองน้ำใส่เข้าไปมันจะ ขุ่นกว่านี้ลดลงหน่อยลดลงก็ไม่หน่อยเยอะอยู่ แต่ว่า พอเรา พอกรองเสร็จปุ๊บมันจะผมเรียกว่าน้ำ A แล้วกันนะฮะ น้ำ A ก็จะขุ่นกว่านี้ลดลงหน่อยก็คือการกรองครั้งแรกจากอันนี้ลงมาสู่ ในแก้วก็จะนั่นคือกรองครั้งแรก แล้วก็ ผมก็เอาน้ำ A เนี่ยมากรองใหม่อีกรอบหนึ่งให้กลายเป็นน้ำ B ก็คือเราจะใช้เครื่องกรองเดิมที่ผ่านการกรองมาแล้ว
ฮัลโหลครับพี่
ก็คือการกรองครั้งแรกเอาน้ำ
ว่างครับว่าง
A ที่กรองครั้งแรกมาเทอีกรอบหนึ่ง
ได้เลย ครับได้ครับได้
พอมาเทอีกรอบหนึ่ง เราก็จะได้น้ำ B คือแบบนี้
มีอยู่แล้วพี่ คุยกันเรื่องกัน
แล้วก็ ส่วนน้ำอันนี้ที่ผมได้มาไม่ใช่น้ำ A แต่เป็นผมจะเรียกมันว่าน้ำ
อะไร
C แล้วกันเพราะว่า
อะไรเสร็จก็ไม่รู้
ผมมีทดลองรอบหนึ่งคือเมื่อเครื่องกรองที่ผ่านกรองมาแล้ว1ครั้งหรือ2 ครั้งหรือหลายครั้งขึ้นไปถ้าเราเอาน้ำ
นี่อินไว้แล้วพี่ เหมือนมีใครส่งมาแล้ว 5 โมง
ขุ่น
5:30
มากรองอีกรอบหนึ่งมันจะได้น้ำ A หรือว่าจะได้น้ำ
ครับ
C
ได้ครับ
ซึ่งผมก็ได้ทดลองแล้วผมมีความรู้สึกว่า มันดูใสกว่ารอบแรกที่เราทำกับเครื่องกรองอันนี้ก็คือ ทำน้ำ A มันดูขุ่นกว่าอันนี้ ขุ่นกว่าน้ำ C เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าพอมันผ่าน เครื่องกรองมาแล้วมัน ดูเหมือนล้างแล้วพอทำรอบหนึ่งมัน คือมันรู้ทำผมมีความรู้สึกว่าพอทำครั้งแรกอ่ะมันจะล้างพวกนี้ก่อนพอล้างเสร็จปุ๊บพอทำอีกรอบหนึ่ง พวกนี้ก็จะสามารถทำได้เพราะว่า มันผ่านการล้างมาแล้ว คือหินพวกนี้อาจจะยังมีฝุ่นอยู่พอล้างพอทำครั้งแรกก็อาจจะยังขุ่นอยู่แต่พอทำครั้งที่สองมันจะไม่ขุ่นแล้วเพราะว่า พวกนี้มันก็จะไม่มีพวกฝุ่นแล้วเพราะว่าเราทำรอบแรก ขอบคุณครับ